บทที่ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ แลงดอนตะเกียกตะกายปีนขึ้นบันไดสู่แสงสว่างเหนือหลุมศพ ในสภาพแทบสำลักควัน เขาได้ยินสรรพเสียงดังอยู่เบื้องบนแต่ฟังไม่ได้ศัพท์ ในหัวของเขา วนเวียนอยู่แต่กับภาพของพระคาร์ดินัลถูกเหล็กเผาไฟนาบ ปัทวี ปัทวี ขณะดันตัวเองขึ้นไป ภาพที่มองเห็นเริ่มแคบลงแคบลงจนเขากลัวว่าสติกำลังจะหลุดลอย เมื่อเหลืออีกเพียงสองขั้นจะถึงยอดบันได เขาก็เสียการทรงตัว แหลงดอนทะยานตัวขึ้นไปหวังจะเหนี่ยวขอบหลุม แต่มันอยู่ไกลเกินเอื้อม มือเขาเลื่อนหลุดจากบันไดจนเกือบจะหงายหลังดิ่งลงสู่ความมืด เขารู้สึกเจ็บแปลบที่ใต้แขน และทันใดนั้นเอง แหลงดอนก็ลอยคว้างอยู่กลางอากาศ ขาทั้งสองขว้าง กวัดแกว่งเป็นพัลวันอยู่เหนือหลุม มืออันแข็งแรงของทหารองครักษ์สวิสสองนายเกี่ยวเข้าที่ใต้รักแร้ของเขา แล้วดึงเขาขึ้นมาข้างบน อึดใจต่อมา ศีรษะของแลงดอนก็โผล่ขึ้นมาจากหลุมปีศาจ เขาสำลัก อ้าปากหายใจหอบ ทหารองครักษ์ลากตัวเขาพ้นจากปากหลุม ลอยข้ามพื้นก่อนจะปล่อยตัวเขาลงบนพื้นหินอ่อนอันเย็นเยียบ ชั่วขณะหนึ่ง แลงดอนไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหน เหนือศีรษะขึ้นไป เขามองเห็นดาว ดาวเคราะห์ที่กำลังโคจร ร่างเลือนรางวิ่งผ่านเขาไปมา ผู้คนกำลังส่งเสียงตะโกน เขาพยายามลุกขึ้นนั่ง ตอนนี้เขานอนอยู่ที่ฐานพีระมิดศิลา เสียงตวาดด้วยโทสะแสนคุ้นหู สะท้อนก้องอยู่ในวิหาร นั่นเองที่ทำให้แลงดอนรู้สึกตัว โอลิเวตตีกำลังโวยวายใส่ฟิตโตเรีย ทำไม ฮะ ทำไมคุณถึงไม่เดาให้ออกเสียตั้งแต่แรกนะ ฟิตโตเรียพยายามจะชี้แจงสถานการณ์ให้ฟัง โอลิเวตตีไม่รอฟังเธอพูดจนจบประโยค เขาหันไปตะคอกสั่งลูกน้อง เอาศพนั่นขึ้นมา แล้วก็ค้นให้ทั่ววิหาร แลงดอนพยายามทรงตัวขึ้นนั่ง วิหารชิจิ มีทหารองครักษ์สวิตอยู่เต็มไปหมด ม่านพลาสติกที่แขวนไว้หน้าวิหารถูกฉีกเปิดออก อากาศบริสุทธิ์อัดเต็มปอดของแลงดอน ขณะที่สติสัมปชัญญะของเขาค่อยๆกลับคืนมา แลงดอนมองเห็นฟิตโตเรียเดินตรงมาที่เขา เธอคุกเข่าลง ใบหน้างามราวเทวทูต คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ฟิตโตเรียดึงแขนเขามาแล้วจับชีพจร มือเธอที่สัมผัสผิวหนังเขาช่างอ่อนนุ่มนัก โอ้ยขอบคุณครับ แลงดอนลุกขึ้นนั่งเต็มตัวแล้ว โอลิเวตตีคลั่งเลยนะนี่ ฟิตโตเรียพยักหน้าฮะเขาก็น่าจะคลั่งอยู่หรอกค่ะเราปล่อยมันลอยนวลไปได้นี่ คุณหมายความว่า พอผมผมปล่อยมันลอยนวล ถ้าอย่างนั้นก็แก้ตัวใหม่จับมันให้ได้คราวหน้า คราวหน้าหรือ แลงดอนคิดว่าคำพูดของเธอช่างโหดร้ายนัก ไม่มีคราวหน้าอีกแล้ว เราทำพลาดไปอย่างจัง ฟิตโตเรียดูเวลาที่นาฬิกาของแลงดอน มิกกี้บอกว่าเรามีเวลาสิบนาทีคุณรวบรวมสติซะแล้วช่วยกันค้นหาเครื่องชี้ที่หมายแห่งต่อไปเร็ว ผมบอกคุณแล้วฟิตโตเรีย รูปสลักไม่มีเหลืออยู่แล้ววิถีแห่งการรู้แจ้งน่ะ แลงดอนชะงักไป ฟิตโตเรียยิ้มอ่อนๆ ทันใด แลงดอนก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นยืน เขาหมุนไปรอบตัวหลายรอบจนชักจะวิงเวียน ในตาจ้องเขม็งอยู่ที่งานศิลปะซึ่งรายล้อมอยู่รอบตัว พีระมิดดาวฤกษ์ดาวเคราะห์รูปวงรี ฉับพลันนั้นเองที่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา ที่นี่คือแท่นบูชาวิทยาศาสตร์แห่งแรกไม่ใช่เพนซิออน เขาเพิ่งจะตระหนักณบัดนี้เองว่า วิหารแห่งนี้ช่างเหมาะสมกับความเป็นอิลลูมินาติอย่างสมบูรณ์แบบเสียนี่กระไร ลึกลับและพิถีพิถันยิ่งกว่าเพนซิออนซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนัก วิหารชิจิเป็นเหมือนเวิ้งที่อยู่นอกเส้นทางสัญจร เป็นเหมือนช่องในกำแพงที่อุทิศแด่ผู้อุปถัมภ์วิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ประดับตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ทางโลกสมบูรณ์แบบนัก แลงดอนพิงกำแพงทรงตัวแล้วจ้องขึ้นไปที่รูปสลักพีระมิดขนาดมหึมา ฟิตโตเรียพูดถูกเพง ถ้าวิหารแห่งนี้คือแท่นบูชาวิทยาศาสตร์แห่งแรก ที่นี่ ก็อาจจะยังคงมีรูปสลักแห่งอิลลูมินาติที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องชี้ที่หมายแห่งแรก แลงดอนรู้สึกถึงกระแสแห่งความหวังเมื่อตระหนักว่ายังพอมีโอกาส ถ้าเครื่องชี้ที่หมายนั่นอยู่ที่นี่จริงและพวกเขาติดตามมันไปจนถึงแท่นบูชาวิทยาศาสตร์แห่งต่อไปได้ ก็อาจจะมีโอกาสอีกครั้งที่จะจับตัวไอ้ฆาตกร ฟิตโตเรียขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ฉันค้นพบแล้วล่ะค่ะว่าประติมากรนิรนามของอิลลูมินาติคือใคร แหลงดอนหันขวับมาทันที คุณคุณอะไรนะ ตอนนี้เราก็แค่คิดให้ออกเท่านั้นว่ารูปสลักรูปไหนในที่นี้ที่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ คุณรู้ว่าประติมากรของอิลลูมินาติคือใครอย่างนั้นหรือ เขาเองใช้เวลาตั้งหลายปีพยายามค้นหาคำตอบนี้ วิกตอเรียยิ้มพราย คือเบนินี่ไงคะ เธอหยุดชั่วขณะ ท่านเบนินี่ค่ะ แลงดอนรู้ทันทีว่าเธอเข้าใจผิด ไม่มีทางเป็นเบนินี่ไปได้แน่ โจวานนี ลอเรนโซ เบนินี่เป็นประติมากรผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ เป็นรองก็แต่เพียงมีเกลันเจโลเท่านั้นในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ด เบนินี่สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมมากกว่าศิลปินคนอื่นใด แต่น่าเสียดาย ชายที่ทั้งสองกำลังค้นหาอยู่นี้จะต้องเป็นผู้ไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครรู้จัก วิกตอเรียขมวดคิ้ว ทำไมคุณดูไม่ตื่นเต้นเลยล่ะคะ ก็มันไม่มีทางที่จะเป็นเบนินี่นี่ครับ อ้าวทำไมล่ะคะ เบนินี่มีชีวิตอยู่ร่วมสมัยกับกาลิเลโอและเป็นประติมากรผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากและเป็นแคทอลิกด้วย ใช่ค่ะ วิกตอเรียกล่าวเหมือนกาลิเลโอเปียบเลย ไม่ครับแลงดอนเถียง ไม่มีอะไรเหมือนกาลิเลโอเลยกาลิเลโอน่ะเป็นหอกข้างแคร่ของวาติกันส่วนเบนินี่เป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์ของวาติกันนะคริสตจักรรักเบนินี่เขาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลงานศิลปะทั่วไปของวาติกัน เขาแทบจะอยู่แต่ในวาติกันตลอดชีวิตเลยนะครับ นั่นแหละค่ะนั่นแหละคือการกำบังตัวที่แนบเนียนที่สุดการแทรกซึมของอิลลูมินาติยังไงล่ะคะ แลงดอนรู้สึกขัดอกขัดใจไปหมด วิกตอเรียครับ สมาชิกของอิลลูมินาติ เรียกศิลปินลึกลับคนนี้ว่าอิลมาเอสโตรอิกโนโต หรือบรมครูนิรนามนะครับ ใช่ค่ะนิรนามสำหรับพวกเขายังไงคะ ลองคิดถึงความลับของกลุ่มเมซันสิคะ มีแต่สมาชิกระดับสูงเท่านั้นที่รู้ความจริงทั้งหมด กาลิเลโออาจจะเก็บชื่อเสียงเรียงนามที่แท้จริงของเบดินีเป็นความลับไม่ให้สมาชิกส่วนใหญ่รู้ก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเบนินีเองและด้วยวิธีนี้ทางวาติกันก็จะไม่มีวันที่จะรู้ความจริงไปได้เลย แลงดอนยังไม่เชื่อสนิทนัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหตุผลของฟิตโตเรียมีน้ำหนักอย่างประหลาด อิลลูมินาติมีชื่อเสียงทางด้านการเก็บข้อมูลแยกเป็นส่วนๆ และเปิดเผยความจริงให้เฉพาะสมาชิกระดับสูงเท่านั้น และนี่เองคือรากฐานสำคัญที่ทำให้อิลลูมินาติคงความลึกลับมาได้ มีน้อยคนนักที่รู้ความจริงทั้งหมด และการที่เบนินีมีส่วนเกี่ยวข้องกับอิลลูมินาติ ฟิตโตเรียเสริมพร้อมกับรอยยิ้ม ก็อธิบายว่าทำไมเขาถึงได้ออกแบบพีระมิดสองหลังนั่น แลงดอนหันไปมองที่พีระมิดที่สลักอันมหึมาแล้วสั่นศีรษะ โอ้ย เบอร์นินีเป็นประติมากรที่เคร่งศาสนานะครับ ไม่มีทางที่เขาจะแกะสลักพีระมิดพวกนั้นหรอก ฟิตโตเรียยักไหล่ แล้วป้ายข้างหลังคุณนั่นล่ะคะ แลงดอนหันไปมองป้ายที่เธอพูดถึง ศิลปะแห่งวิหารชิจิ ขณะที่งานสถาปัตยกรรมเป็นฝีมือของราฟาเอล การตกแต่งภายในทั้งหมดเป็นฝีมือของจานลอเรนโซเบนินี แลงดอนอ่านแผ่นป้ายนั้นถึงสองเที่ยว และยังไม่ยอมปักใจเชื่อ จานลอเรนโซเบนินีมีชื่อเสียงโด่งดังจากผลงานแกะสลักรูปพระพรหมจารีมารี เทวทูต ศาสดาพยากรณ์ และพระสันตะปาปาอันศักดิ์สิทธิ์ และงดงามอย่างประณีต แล้วเขาจะไปแกะสลักพีระมิดได้ยังไงกัน แลงดอนเงยหน้าขึ้นมองอนุสรณ์สถานอันสูงตระหง่านตรงหน้า แล้วรู้สึกสับสนยิ่งนัก พีระมิดทั้งสอง ซึ่งต่างก็มีเหรียญรูปรีขนาดใหญ่เป็นเงาวับประดับอยู่ ช่างแสนจะเป็นรูปสลักนอกศาสนาคริสต์เสียเหลือเกิน พีระมิดที่มีดาวอยู่เบื้องบน สัญลักษณ์แห่งจักรราศี การตกแต่งภายในทั้งหมดเป็นฝีมือของจานลอเรนโซเบนินี แลงดอนตระหนักว่า ถ้าข้อความนี้เป็นความจริง ก็หมายความว่าสิ่งที่ฟิตโตเรียพูดจะต้องถูกต้อง เบนินีจะต้องเป็นบรมครูนิรนามของอิลลูมินาติอย่างไม่มีทางเป็นอื่น เพราะไม่มีใครอื่นฝากผลงานศิลปะไว้ในวิหารแห่งนี้ ความจริงอื่นๆที่เกี่ยวข้องติดตามมาอย่างรวดเร็ว จนแลงดอนประมวลภาพไม่ทัน เบนินีเป็นสมาชิกคนหนึ่งของอิลลูมินาติ เบนินีออกแบบตราสมมาตรของอิลลูมินาติ เบนินีเป็นผู้กำหนดวิถีแห่งการรู้แจ้ง แลงดอน แทบจะพูดอะไรไม่ออกในวิหารชิจิอันเล็กนิดเดียวแห่งนี้นะหรือ ที่เบนินี่ศิลปินชื่อก้องโลกได้วางประติมากรรมซึ่งชี้ข้ามกรุงโรมไปยังแท่นบูชาวิทยาศาสตร์แห่งต่อไป เบนินี่ เขาพูด ผมไม่มีวันเดาว่าเป็นเขาเลย แล้ว จะจะมีใครอื่นอีกล่ะคะนอกจากศิลปินผู้เลื่องชื่อแห่งวาติกัน ที่จะมีอิทธิพลพอจะวางแผนที่เป็นผลงานศิลปะของเขาไว้ในวิหารคาทอลิกที่กำหนดไว้ทั่วกรุงโรมและสร้างวิถีแห่งการรู้แจ้งขึ้นได้ ต้องไม่ใช่ศิลปินไร้ชื่อเสียงแน่ๆค่ะ แลงดอนไตร่ตรองคำพูดของเธอเขามองดูพีระมิด พลางนึกพิศวงว่า พีระมิด หลังใดหลังหนึ่งนี่อาจจะเป็นเครื่องชี้ที่หมายได้หรือไม่หนอ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองหลัง พีระมิดสองหลังนี่ หันหน้าไปทิศตรงข้ามกัน แลงดอนกล่าวไม่แน่ใจว่าจะสันนิษฐานอย่างไรต่อไป มัน มันช่างเหมือนกันเหมือนกันเหลือเกินจนผมไม่รู้ว่าหลังไหน ฉันไม่คิดว่าพีระมิดนี่คือสิ่งที่เรากำลังมองหาหรอกนะคะ แต่ในที่นี้ก็มีพีระมิดนี่เท่านั้นนะครับที่จะเป็นงานประติมากรรม ฟิตโตเรียขัดจังหวะด้วยการชี้ไปที่โอลิเวตตีและทหารองครักษ์ของเขาจำนวนหนึ่งซึ่งไปรวมตัวกันอยู่ใกล้ๆหลุมปีศาจ แลงดอนมองตามมือของเธอไป จนถึงกำแพงด้านตรงข้าม ตอนแรกเขาไม่เห็นอะไร แต่แล้วใครคนหนึ่งขยับตัว เขาจึงมองเห็นแวบหนึ่ง หินอ่อนสีขาว แขนลำตัว และแล้วก็เห็นใบหน้าสลัก ซึ่งบางส่วนซ่อนอยู่ในซุ้มที่ตั้ง นั่นคือรูปสลักมนุษย์ขนาดเท่าคนจริงสองร่างเกี่ยวกระวัดรัดพันกันอยู่ ชีพจรของแลงดอนเต้นแรงขึ้น เขามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับพีระมิดและหลุมปีศาจ จนไม่ได้แม้แต่จะสังเกตเห็นประติมากรรมชิ้นนี้ เขาเดินฝ่าผู้คนข้ามวิหารไป เมื่อเข้าไปใกล้ แลงดอนก็เห็นว่างานชิ้นนี้เป็นฝีมือของเบนินี่โดยแท้ องค์ประกอบอันเปี่ยมศิลปะลึกล้น ใบหน้าอันซับซ้อนและเครื่องนุ่งห่มที่พริ้วไหว ทุกสิ่งสับ ล้วนสลักจากหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์เท่าที่เงินตราแห่งวาติกันจะซื้อหามาได้ จนกระทั่งเขาก้าวไปเกือบจะอยู่ตรงหน้ารูปสลักนี้แล้วนั่นแหละ แลงดอนถึงนึกออกว่าผลงานชิ้นนี้คืออะไร เขาจ้องใบหน้าทั้งสองของรูปสลักแล้วอ้าปากค้าง ใครคะ ฟิตโตเรียเร่งเร้าเมื่อเดินมาหยุดด้านหลังเขา แลงดอนยืนตะลึง เออ ฮาบัคคุก and the Angel เขากล่าวด้วยเสียงแผ่วแทบจะไม่ได้ยิน ผลงานชิ้นนี้ของเบนินีค่อนข้างเป็นที่รู้จักและได้รับการบรรจุไว้ในตำราประวัติศาสตร์ศิลป์บางเล่ม แลงดอนลืมไปสนิทว่ามันตั้งอยู่ที่นี่ ฮาบัคคุกเหรอคะ ใช่ ใช่ครับ ศาสดาพยากรณ์ผู้ทำนายว่าโลกจะแตก ฟิตตอเรียท่าทางอึดอัด แล้วคุณคิดว่านี่เป็นเครื่องชี้ที่หมายหรือเปล่าคะ แลงดอนพยักหน้าด้วยความทึ่ง เขาไม่เคยแน่ใจอะไรเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต นี่คือเครื่องชี้ที่หมายอันแรกของอิลลูมินาติ อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถึงแม้ก่อนหน้านี้แลงดอนจะคาดคิดมาอย่างเต็มที่ว่าประติมากรรมชิ้นนี้จะชี้ไปยังแท่นบูชาวิทยาศาสตร์แห่งต่อไป แต่เขาก็ไม่ได้คาดว่ามันจะชี้อย่างตรงตัวขนาดนี้ ทั้งเทวทูตและฮาบัคคุก ต่างยื่นแขนชี้ไปยังจุดห่างไกล จู่ๆแลงดอนก็ยิ้มขึ้นมา เข้าใจไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ฟิตตอเรียท่าทางตื่นเต้นแต่ยังสับสน ฉันเห็นค่ะว่าทั้งคู่ต่างก็ชี้มือ แต่ชี้ไปคนละทิศละทางเลยนี่คะ เทวทูตชี้ไปอีกทางหนึ่ง ศาสดาพยากรณ์ก็ชี้ไปอีกทาง แลงดอนหัวเราะหึหึ ถูกแล้ว แม้ว่าร่างทั้งสองนี้จะชี้ไปยังจุดห่างไกล แต่ต่างก็ชี้ไปยังทิศทางตรงกันข้ามเลยทีเดียว ทว่าแลงดอนไขปริศนานี้ออกแล้ว เขาเดินมุ่งหน้าไปที่ประตูด้วยพลังที่พุ่งขึ้น นั่นแล้วคุณจะไปไหน ฟิตตอเรียร้องเรียก นอกวิหารครับ แลงดอนรู้สึกตัวเบาเท้าเบาขึ้นมาอีก ขณะที่วิ่งตัวปลิวไปที่ประตู ผมต้องดูว่ารูปสลักนั่นชี้ไปทางทิศไหน รอเดี๋ยวค่ะ แล้วแล้วคุณรู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามันจะต้องตามไปทางนิ้วไหน บทกวีนั่นยังไงครับ เขาตะโกนข้ามไหล่กลับมา บทสุดท้าย เทวทูตนำก้าวย่างอย่างจำนงนั่นหรือคะ เธอเงยหน้าขึ้นมองนิ้วของเทวทูตที่ยื่นชี้ออกมา ดวงตาของเธอพร่ามัวขึ้นมาอย่างไม่คาดฝัน แหม ให้ตายสิ กุนเทอร์คลิกและจินิต้ามาครีนั่งอยู่ในรถตู้ของ บี บี ซี ที่จอดอยู่ในเงามืดตรงสุดจัตุรัสเดลโปโปโล ทั้งสองมาถึงหลังรถอัลฟาโรมิโอสีคันไม่นาน ทันได้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่นึกฝันว่าจะเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ จินิต้ายังคงนึกไม่ออกว่าเรื่องทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร แต่เธอก็เตรียมเดินกล้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทันทีที่ไปถึงจินิต้ากับกริก ก็เห็นกองทัพทหารหนุ่มกรูออกมาจาก อัลฟาโรมิโอสี่คันนั้นเข้าล้อมวิหารไว้ บางคนชักปืนออกมาอีกด้วย คนหนึ่งซึ่งมีอายุมากกว่าเพื่อนท่าทางเข้มงวดนำทีมขึ้นบันไดหน้าวิหาร ทุกคนชักปืนออกมาและยิงกลอนประตูหน้าวิหารกระจุย มาครีไม่ได้ยินเสียงปืนเลยจึงเดาว่าพวกเขาคงต้องใช้ปืนเก็บเสียง แล้วทหารกลุ่มนั้นก็เข้าไปในวิหาร จินิต้าเสนอให้นั่งอยู่ในรถแล้วบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเงามืด ถึงอย่างไร ปืนก็คือปืนและจากในรถตู้นี่ก็มองเห็นได้ชัดเจนว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น กริกไม่เถียง ตอนนี้ฝ้าตรงข้ามของจัตุรัสพวกทหารเดินเข้าเข้าออกออกวิหารต่างตะโกนใส่กันจินิต้าปรับกล้องของเธอให้ติดตามความเคลื่อนไหวของทหารกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังตรวจค้นพื้นที่โดยรอบ ทุกคนดูจะเคลื่อนไหวด้วยท่าทีเฉียบขาดแบบทหาร แม้จะแต่งชุดพลเรือน คุณว่า พวกพวกเขาเป็นใครกันแน่นะ เธอถามโอ้แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงกริกจ้องมองเหตุการณ์ตรงหน้าเขม็งเหมือนถูกสะกด คุณถ่ายภาพเก็บไว้หมดหรือเปล่า ก็ทุกเฟรมแล้วค่ะกริกมีน้ำเสียงมั่นใจเต็มที่ ยังคิดว่าเราควรจะกลับไปเฝ้าการเลือกตั้งพระสันตะปาปาอยู่หรือเปล่าล่ะ จินิต้าไม่แน่ใจว่าจะพูดอย่างไรดี ก็เห็นชัดๆว่า มีอะไรกำลังเกิดขึ้นที่นี่ แต่เธอก็อยู่ในวงการข่าวมานานพอที่จะรู้ว่าเหตุการณ์ที่น่าสนใจนั้นเอาเข้าจริงก็กลายเป็นเรื่องน่าเบื่อที่สุด อยู่บ่อยๆมัน มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะเธอพูด พวกนี้อาจจะได้รับโทรศัพท์แจ้งเบาะแสเหมือนคุณก็เลยมาเช็คดูอาจจะเป็นกระต่ายตื่นตูมก็ได้นี่ กริกจับแขนเธอแน่นตรงนู้นตรงนู้นโฟกัสไว้ เขาชี้กลับไปที่วิหาร จินิต้าเบนกล้องกลับไปที่ยอดบันได โอ้โอ้นั่นไง เธอพูดจับภาพที่ชายหนุ่มผู้กำลังโผล่ออกมาจากวิหาร เฮ้ย เจ้าหนุ่มรูปหล่อนั่นมันเป็นใคร จินิต้าดึงภาพเข้ามาใกล้ เออไม่เคยเจอมาก่อนนะ เธอจับภาพที่ใบหน้าของหนุ่มแล้วยิ้ม แหม่แต่ฉันไม่รังเกียจที่จะได้เจอเขาอีกครั้งนะเนี่ย โรเบิร์ตแลงดอนวิ่งถลาลงบันไดภายนอกวิหารเข้าสู่ใจกลางจัตุรัส ฟ้ากำลังเริ่มมืดลงแล้ว ในพื้นที่ซีกใต้ของกรุงโรมนั้น ตะวันในฤดูใบไม้ผลิเดินช้า อาทิตย์คล้อยดวงลงต่ำอยู่เบื้องหลังอาคารที่รายล้อมและเงามืดก็ทอดทับจัตุรัสเป็นริ้วราย เอาละ เบนินี่เขาพูดดังๆกับตัวเอง แล้วเทวทูตของท่านชี้ไปทางไหนล่ะ เขาหมุนตัวและตรวจสอบทิศทางที่ตั้งของวิหารที่เขาเพิ่งก้าวออกมา เขานึกภาพวิหารชิจิกับประติมากรรมเทวทูตข้างในวิหาร เขาหันไปทางทิศตะวันตกอย่างไม่ลังเล สู่แสงสีสุกใสของพระอาทิตย์ที่กำลังตก เวลากำลังงวดเข้าทุกที ตะวันตกเฉียงใต้ เขากล่าว เขม้นมองร้านค้าและตึกที่พักอาศัยที่ขวางกั้นสายตาอยู่ เครื่องชี้ที่หมายแห่งต่อไปอยู่ตรงนั้น แลงดอนใช้สมองอย่างหนัก พยายามนึกภาพตำราประวัติศาสตร์ศิลป์อิตาลีหน้าแล้วหน้าเล่า แม้จะแสนคุ้นเคยกับงานของเบนินีแต่แลงดอนก็รู้ว่าประติมากรท่านนี้มีผลงานมากมายเกินกว่าใครที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจะรู้จักได้ครบหมดทุกชิ้น กระนั้นเมื่อคิดถึงฮาบัคคุก and the Angel เครื่องชี้ที่หมายแห่งแรกซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควร แลงดอนก็หวังว่าเครื่องชี้ที่หมายแห่งที่สองจะเป็นผลงานที่เขาอาจพอรู้จักจากความทรงจำ ปฐวี วายโย เตโช อาโป เขานึก พวกเขาได้พบกับปฐวีแล้วภายในวิหารแห่งปฐพี ฮาบัคคุก เทพยากรณ์ผู้ทำนายว่าผืนพิภพจะถล่มและถูกทำลายลง วายโยคือลำดับถัดไป แลงดอนเร่งเร้าตนเองให้คิด ประติมากรรมของเบดินีมีอะไรเกี่ยวข้องกับลม เขานึกอะไรไม่ออกก็เสียเลย แต่กระนั้นเขาก็ยังรู้สึกมีพลัง เรากำลังอยู่บนเส้นทางของอิลลูมินาติ มันยังอยู่ดี ไม่ได้ถูกแตะต้อง แลงดอนมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพ่งหายอดแหลมหรือหอคอยของวิหารที่พุ่งขึ้นสูงเหนือบรรดาสิ่งกีดขวาง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย เขาต้องใช้แผนที่ซะแล้ว ถ้าเขากับฟิตโตเรียพบว่ามีโบสถ์วิหารแห่งใดบ้างที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจุดนี้ บางทีแห่งใดแห่งหนึ่งอาจจุดประกายความทรงจำของแลงดอนก็ได้ วายโย เขาเร่งเร้าตัวเอง ลม เบนินี่ ประติมากรรม วายโย คิดเข้าสิว่าเฮ้ยคิด แลงดอน หันหลังเดินกลับไปขึ้นบันไดวิหารอีกครั้ง พบกับวิตโตเรียและโอลิเวตตีที่ใต้นั่งร้าน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ เขาบอกด้วยอาการหอบ วิหารแห่งต่อไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่นี่ เสียงแผ่วๆของโอลิเวตตีชาเย็นนัก แล้วคราวนี้คุณแน่ใจหรือ แลงดอนไม่ได้ตอบโต้ เราต้องใช้แผนที่ครับ เอาแบบที่แสดงโบสถ์วิหารทุกแห่งในโรมเลยนะครับ ผู้บัญชาการมองเขาเหมือนหยั่งเชิงอยู่ชั่วขณะ ด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง แลงดอนดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง โอลิเวตตีเคลื่อนตัวผ่านแลงดอนลงบันไดไปที่รถของเขา ซึ่งจอดอยู่หน้าวิหารพอดี แลงดอนหวังว่าเขาคงไปหยิบแผนที่ วิกตอเรียดูท่าทางตื่นเต้น เทวทูตชี้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เหรอคะ คุณคุณนึกออกบ้างไหมคะว่ามีโบสถ์วิหารแห่งไหนบ้างที่อยู่ทางทิศนั้น ก็ตึกพวกนี้น่ะสิครับ มันบังผมอยู่ แลงดอนหันไปทางจัตุรัสอีกครั้ง แล้วผมก็ไม่รู้จักโบสถ์วิหารของโรมดีพอซะด้วย เขาหยุดพูด วิกตอเรียท่าทางตกใจ อะอะไรคะ แลงดอนมองไปที่จัตุรัสอีกครั้ง เมื่อได้ขึ้นบันไดวิหารมา ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเดิม และมองเห็นได้ดีขึ้นด้วย เขายังคงไม่เห็นอะไร แต่ก็รู้ว่าเดินมาถูกทิศทางแล้ว สายตาเขาไล่ตามที่นั่งร้านที่สูงง่อนแง่นเหนือเขาขึ้นไป มันสูงถึงหกชั้น เกือบถึงยอดหน้าต่างกุหลาบของวิหาร สูงกว่าอาคารอื่นใดในจัตุรัส เขารู้ทันทีว่าจะต้องมุ่งหน้าไปทางไหน ที่ฟากตรงข้ามของจัตุรัส จินิต้า มาครี กับกุนเทอร์กริก นั่งจอติดหน้าต่างรถตู้ของ บี บี ซี คุณ คุณถ่ายเขาอยู่หรือเปล่า กุนเทอร์ถาม มาครีจับภาพชายที่กำลังปีนป่ายนั่งร้านเขม็งยิ่งขึ้น โอ้โห เขาแต่งตัวดี เกินกว่าจะมารับบทสไปเดอร์แมนนะฉันว่าเนี่ย แล้ว แล้วนางแมงมุมล่ะ เป็นใครกัน จีนิต้าเหลือบมองสาวสวยที่ยืนอยู่ใต้นั่งร้าน พนันได้เลยว่า คุณจะต้องอยากค้นหาว่าเป็นใคร คิดว่าผมควรจะโทรบอกกองบกได้หรือยัง ยัง รอดูไปก่อน มีอะไรอยู่ในมือสักหน่อยก่อนหน้า แล้วค่อยยอมรับว่าเราทิ้งการเลือกตั้งพระสันตะปาปามาจะดีกว่านะ เออ คุณคิดว่ามีใครฆ่าตาเถนแก่ๆคนหนึ่งในพวกนั้นจริงๆนะหรือฮะ จินิต้าทำเสียงไม่พอใจ เฮ้ย คุณนี่จะต้องตกนรกแน่ๆเชียว เอาน่า แล้วผมจะเอารางวัลพูลิเซอร์ลงนรกไปกับผมด้วย จบ บทที่หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ